อยู่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับแต้มแรก มาแล้วครับ ไอ้กดเหลืองครับผม มาครับไซส์งามๆอูเหลืองจริงครับ โอ้ อยู่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับแต้มแรก มาแล้วครับ ไอ้กดเหลืองครับผม มาครับไซส์งามๆอูเหลืองจริงครับ โอ้ ไซส์สวยครับไซส์สวยเซนโบโชว์หน่อย ว้าว โอเคครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมกลางคืนนะครับ เริ่มกินครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับไซส์นี้โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม ดูนี่ครับ อือหือ ดูไซส์นี้นะครับโอ้โห เบลอครับเบลอเบลอ มาดูครับท่านผู้ชม มาดูครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ กดเหลืองอีกแล้วครับ โดนครับมีตัวเป็นโดน นี่ครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนครับผม ดู ครับเรียบร้อยครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ครับผม มาอยู่ครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ อ๋อ กดเหลืองครับไซส์งามๆ โอ้ อยู่อยู่ครับเซียนวุฒิเอาแล้วครับ แต้มแรกของเซียนวุฒินะครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับเซียนวุฒิได้ทีไซส์ใหญ่ครับ เย็ดเข้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  โอ้โห นั่นแหละ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับของเซียนวุฒิ น่าจะ เกือบครึ่งโลนะครับ เอาอีกแล้วเซียนวุฒิครับเอาอีกแล้วครับ อยู่นะครับ คนแล้วโชว์ความเสียนุดอ่ะ แก้วครับแก้ว โหอันนี้หมูกินดีครับไม้นี้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อยู่นะครับ อืมมา หลุดไปสองสามครั้งแล้วนะครับ นี่ครับยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ละ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ งีบได้งีบหลับไปสัก หนึ่งสองชั่วโมง เรามาตอนนี้ก็ประมาณตีสามนะครับ โอ้โหกินแล้วครับเอาลงกินแล้วครับ หนึ่งตัวเป็นโดนครับผม โอ้โหปลาคังครับ อันนี้ปลาคังครับปลาคังมาแล้ว อ้าว วุดโป๊ดกินบ้างตัวต่อเลย นี่ครับ ก็เวลาตอนนี้ก็ น่าจะตีสามได้ครับ ในช่วง ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็จะเงียบนะครับ ตอนนี้เริ่มมีครับ เซียนวุฒิเล่นของใหญ่นะครับวันนี้ ได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ครับก็ ถึงตอนเช้าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ หมายนี้ก็คงเป็นหมายสุดท้ายนะครับก่อนขึ้นฝั่ง เดี๋ยวก็จะให้ชมผลงานที่ตก เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับจนถึงเช้านะครับ บรรยากาศนะครับหมอก หมอกหนานะครับ เมื่อกี้ได้ไปสองตัวครับถ่ายถ่ายไม่ทัน ต้นมงต้นไม้ ไหลมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ริมตลิ่งริมฝั่งที่ ที่เคยตกได้ก็ มันเข้าหมายไม่ได้นะครับ เสียดายครับแต่ก็ยังดีครับพอมีแต้มครับขยันนะครับขยันหย่อน ตรงไหนมัดเรือได้ก็หย่อนตรงนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้มาตกปลากดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แล้วก็กลางคืน นะครับกลางคืนก็ ช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองปรากฏว่าปลาไม่ไม่เข้าเลยครับไม่ ไม่กินไม่ค่อยล่าเพราะช่วงนี้มันหน้าหนาวนะครับ ก็ถือโอกาสได้นอนนอนพักผ่อนไปแล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็ใกล้จะเช้านะครับ มาชมผลงานนะครับ ชมผลงานนะครับ มาดูผลงานเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ ปลากดเหลืองนะ ส่วนปลาคัง เหมือนเดิมครับปลาคังได้แต่ลูกมัน นี่ครับ รุ่นนี้แต่รุ่นเล็กกว่านี้ก็ปล่อยนะครับ ให้มันโต ก็ถือว่ามีแต้มครับ สำหรับคลิปตกปลาหน้าหนาวนะครับ อากาศดูนะครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ หมอกก็ยังจัดอยู่เลย ครับ ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ สำหรับเหยื่อหมักนะครับ เหยื่อหมักเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ